สวัสดีครับผม FC ทุกท่านครับวันนี้ขออนุญาตไลฟ์สดนะครับมีหลายๆคนนะครับติดตามบริษัทคุณชัยไทยพลาตรงแล้วบอกว่าคุณชัยคะตอนเนี้ย ต้องเอาใบมรณบัตร ตัวจริง
ค่ะ
ใบแปล ไปให้ทางไหนทางสถานทูตไม่ต้องถามบอกว่าทางสถานทูตโซนยุโรปแล้วกันต้องใช้ใบจริงใบอะไรต่างๆไหมข้อสงสัยเนี่ยบางคนเขาสามีเขาเสียชีวิตแล้วนะ เราไปทางสถานทูตแล้วทางสถานทูตบอกต้องใช้ใบจริงอย่างเดียว ใบจริงอาจจะได้นะ แต่ว่าทางคนไทยเนี่ยไปแปลเอกสารให้แล้วใบจริงแล้วเขาเก็บไปเลยใบจริงอ่ะมีสิทธิ์หรือเปล่า
ค่ะ
นี่คือคำถามเราของ FC บางคน ที่สามีเสียชีวิตแล้วแล้วบอกว่าต้องไปเอาใบจริงไปให้กับกลายว่าทางสถานทูตยึดใบจริงเลย คำถามว่ามีสิทธิ์หรือไม่นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตให้น้องออมนะครับอ่านให้ฟังเนาะไม่ต้องออมชื่อประเทศนะครับผม
ค่ะ ค่ะ ก็จากเหตุการณ์ก็คือเรามีการประสานงานให้ลูกค้านะคะและทีนี้ก็คือเหมือนทางสถานทูตเนี่ยติดต่อลูกค้ามาว่าจะต้องใช้เอกสารตัวจริงเท่านั้นแล้วก็ต้องส่งเขาเรียกว่าส่งไปรษณีย์มาเป็นเอกสารฉบับจริง
ครับ
ใช่ค่ะและทีนี้เราก็
ครับ
หาข้อมูลแล้วก็ประสานงาน
เราหาข้อมูลนะครับข่องทางสถานทูตผมไม่สนใจสถานทูตอะไรของคุณนะแต่ผมต้องการความจริงว่าทำไมต้องให้อะไรเอกสารเกี่ยวกับใบมรณะจริงคุณสามารถถ่ายเอกสารสแตมป์รับรองได้ที่ทางสถานทูตว่าคุณได้รับแล้วอันนี้ได้แต่เอกสารน่ะเมียที่เป็นคนเมียคนไทยก็สามารถเอากลับได้แต่บางสถานทูตบางคนบอกต้องใช้ทิ้งไว้ที่นี่เลยอ้าวแล้วไปแปลมาให้เรียบร้อยไปแปลให้ด้วยเขากลับมาถวายให้หรอไม่ใช่เพราะฉะนั้นมีข้อกฎหมายมาว่าอะไรเป็นยังไงบ้างครับ
ใช ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ตามข้อกฎหมายนะคะก็เอกสารฉบับจริงเนี่ยเขาจะถือเป็นหลักฐานสำคัญทางกฎหมายซึ่งอยู่ภายใต้หลักการคุ้มครองสิทธิ์ของผู้ถือเอกสารค่ะตามอนุสัญญา
ครับ
ว่าด้วยความสัมพันธ์ทางกงสุลค่ะ ปี1963ค่ะ
ครับ
ค่ะข้อที่5และข้อที่43
ครับ
ค่ะซึ่งรับรองสิทธิ์ของบุคคลในการถือครองเอกสารราชการส่วนบุคคล
ครับ
และกำหนดให้การดำเนินการของสถานทูตเนี่ยเป็นแค่เพียงการตรวจสอบและรับรองเอกสาร
ถ้า
ไม่ใช่การยึดครอง
ใช่บางคนสถานทูตคุณไปหาทางทูตบอกเอาใบจริงเลยไม่คืนให้อันนี้ไม่ได้นะแจ้งความได้เลยนะอันนี้บอก FC เพราะมีข้อกฎหมายนะครับพอบางคนนะเป็นเจ้าหน้าที่เป็นคนไทยเนี่ยนะครับผมจะบอกต้องเอาตัวจริงมาอย่างนี้อย่างนี้แล้วไม่คืนให้ถ้าขอบคุณรับทรัพย์นะครับผม
ค่ะ
นะครับอันนี้ไม่โอเคนะเราบอกให้เมียฝรั่งคนไทยนะครับ ที่ไม่รู้จุดนี้นะครับเราบอกเฮ้ยไม่ได้เป็นสิทธิส่วนบุคคลเป็นหลักฐาน
ค่ะ
คุณไปสามารถเอาไปแล้วถ่ายซีล็อกออกมาหรือถ่ายเอกสารรับรองการันตีของคุณแล้วแต่ปัญหาคุณแต่คุณต้องคืนใบมรณบัตรใบแต่งงานอะไรต่างให้เขาไม่ใช่ให้ไปแล้วแล้วเจ้าตัวต้องไปขอใหม่
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ได้อ่านต่อครับ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะตามกฎหมายเนี่ยว่าด้วยสิทธิและการบริการของชาวประเทศจุดๆๆค่ะ
ประเทศหนึ่งอ่ะโซนยุโรปผมไม่รู้ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะเกี่ยวกับกฎหมายนะไม่ใช่แล้ว อาจจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าคุณเอาข้อมูลเนี้ยไปให้เขาดูว่าเป็นทรัพย์สินเงินทองของเราเป็นสิทธิ์ของเราที่จะได้คืนนะ
ค่ะ
อ่านต่อครับ
ค่ะตามมาตรา2วรรค1ระบุว่าภารกิจของหน่วยงานทางการทูตและกงสุล
ครับ
ของ โซนยุโรปเนี่ยค่ะ
ครับ
คือให้ความช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกในการดำเนินการทางเอกสารแก่พลเมืองค่ะ
ครับ
โดยที่ต้องเคารพสิทธิและทรัพย์สินของผู้ยื่นคำร้อง
ก็หมายความว่าใบมรณบัตรใบแต่งงานซีลสมรสแปลไปให้เขาเขายึดหมดเลยเขาบอกเอาไว้ที่นี่แหละ ฟ้องนะครับฟ้องไปเลยแจ้งความมาเลยครับ นะครับเพราะว่าเขาต้องคืนให้เขาสามารถไปถ่ายเอกสารอันนี้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเจ้าหน้าที่ดูนะเจ้าหน้าที่ชื่ออะไรนะครับดูหน่อยเจ้าที่ชื่ออะไรเมื่อเขาบอกว่าเอาไปเลยเนี่ยเขาบอกเอกสารเอาไปปุ๊บต้องใช้ตัวจริงเลยคุณถ่ายรูปแล้วแจ้งความได้เลยนะครับผมอ่านต่อครับ
ค่ะ ค่ะก็คืออันนี้มาในส่วนของสถานทูตเนี่ยเขาจะมีอย่างที่เขาระบุไว้ชัดเจนก็คือมีหน้าที่ให้ความช่วยเหลืออย่างเดียวในการออกเอกสารให้ค่ะ
ครับ
แล้วก็หากเอกสารเนี่ยทางสถานทูตได้ดำเนินการตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือต้องส่งคืนให้
เขาสามารถเอาไปก่อนแต่ต้องส่งคืนให้
ใช่ค่ะ
นะครับต้องส่งคืนให้ถ้าไม่ส่งคืนก็เป็นทรัพย์สินเงินทองของคุณคุณสามารถแจ้งความได้เลยแจ้งความสถานทูตได้เลยเนาะเพราะว่าหลายๆคนที่ผมดูมานะเขาขอใบจริงหมดเลยแล้วเก็บใบจริงเก็บไว้ที่ทางสถานทูตเลย
ค่ะ
เฮ้ยสถานทูตคนไทยไม่ได้โง่นะ นะครับเนาะเรามีกฎหมายคุ้มครองตัวนี้อยู่เนาะถ้าก็ดูคนไทยที่อยู่ประเทศไทยนะไปทางสถานทูตนะแล้วก็เกี่ยวกับตัวนี้นะครับผมสถานทูตต่างประเทศแล้วเขาบอกต้องใช้ใบจริงโอเคคุณสามารถให้เขาได้แต่เขาจะคืนให้ถ้าเขาบอกไม่คืนให้มันเป็นทรัพย์สินของคุณนะครับมันสามารถเขาสามารถเอาไปเนี่ยประกอบ งานของเขาได้ ไปสแกนเนอร์เป็นไฟล์ PDF ระบบของทางหน่วยข้าราชการของประเทศนั้นได้แต่ไอเอกสารที่คุณแปลมาใบมรณบัตรที่คุณแปลมาใบจริงต่างคุณต้องขออีกครั้งเหรอเพื่ออะไรเพราะฉะนั้นทางสถานทูตก็ต้องเข้าใจเรามีกฎหมายข้อมูลนี้นะครับแล้วก็ฝาก FC นะครับที่ไปทางสถานทูตเนาะเราช่วยคนไทยด้วยกันนะครับถึงเจ้าหน้าที่เป็นคนไทยนะฝากเนาะคุณเป็นคนไทยเนาะช่วยเหลือคนไทยด้วยกันไม่ใช่ว่าคุณมากูใหญ่กว่ากูดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้คนไทยที่ไปที่นั่นก็จดจำชื่อเขาไว้ว่าเขาชื่ออะไรนะครับแล้วก็ถ้าเขาเอาไปเลยไม่คืนก็แนะนำว่าให้เขียนจดหมาย แจ้งไปว่าเราส่งเอกสารตัวนี้ไปให้นะครับแล้วก็ทำไมไม่คืนเราเพราะอะไรเพราะเอกสารพวกนี้ต้องใช้เงินจ่ายทุกอย่างหมดเลยการแปลภาษาเอ่ยใบมรณบัตรใบแต่งงานที่คุณให้เข้าไปเขาสามารถเอาไปใช้แต่จากนั้นต้องคืนมาถ้าไม่คืนก็แจ้งความ นั่นน่ะแจ้งทางสถานทูตเลยจบ ผมไม่ได้สนใจเป็นสถานทูตที่ไหนอะแต่สนใจว่าถ้าเราไปบ้านเขา นะครับเขาก็ใช้ระบบนี้กับเรา ผมไปในอำเภอของประเทศสวิตเซอร์แลนด์หรืออะไรต่างๆทำลูกน้องเขาก็ไปถ่ายเอกสารนะครับถ่ายเอกสารปุ๊บเขาสแตมป์ปึ้มเรียบร้อยแล้ว รับรองแล้วแต่นี่คุณเก็บของคนไทยไปเลยนะมันไม่ใช่นะครับแล้วก็ถ้าเราจะชี้แจงสมมติเราจะอะไรนะ คอมเมนต์ต่างๆที่
ค่ะ
ไม่ดีก็สามารถทำได้นะครับหน่วยงานข้าราชการสามารถเขียนไปทางอีเมลว่าผู้หญิงคนนี้บริการไม่ดีนะครับแล้วคุณจ้างมาเพื่ออะไรเพราะคุณมาเพื่อบริการคนไทยที่อยู่ประเทศไทยไม่ใช่คนเหนือกว่านะครับว่าคุณดีกว่าคนไทยเพราะคุณเป็นคนไทยเหมือนกันเพราะฉะนั้นอย่าสูงอย่าต่ำทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากเตือนนะครับทีมงาน ที่ทำงานที่ทางสถานทูตเนาะเป็นคนไทยเนาะเราคนไทยด้วยกันนะครับผมเนาะเขาตกทุกข์ยากๆมาก็คุยกับเขาดีๆกันนะครับอย่ามาดูถูกดูแชร์เขาหรือว่าอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นถ้าคุณทำอย่างเงี้ยคุณตกงานได้ นะครับเราสามารถที่จะเขียนจดหมายรายงานกรมศุลหรือเจ้าของหรือว่าเจ้าที่ทาง ที่ต่างประเทศได้เลยนะครับหรือว่าบอกคุณนี้ไม่โอเคคนนี้ด่าทำไมบางคนเขาขับรถไปอุตส่าห์ขึ้นเครื่องบินไปกรุงเทพไปหาคุณแล้วนะคุณไปด่าเขาว่าเขานะบางคนนะไม่บางคนนะผมได้ยินมานะก็คุยกันพูดดีๆนะครับทุกคนเป็นคนไทยด้วยกันที่เขาไปที่นั่นเพราะฉันจะไปขอวีซ่าอะไรต่างๆไม่ใช่ว่าอะไรเป็นไง ผมไม่รู้ว่าคุณมีเมนหมดหรือยังนะไม่เข้าใจนะก็คุยกันดีๆนะครับผมกับคนไทยด้วยกันเพราะว่าเราอยู่ประเทศไทยนะครับอย่างน้อยก็
ช่วยเหลือกัน
อย่างน้อยนะครับผมอย่างน้อยเราช่วยกันซึ่งกันและกันคนไทยด้วยกันนะครับถามเขาพูดจาดีๆนะครับไม่ใช่ว่าคุณไปทำทางสถานทูตกูใหญ่กว่าอีโก้สูงกว่าผมคิดว่าคุณออกจากทางสถานทูตอะคุณคนไทยไปทำงานอย่างอื่นค้าขายอย่างอื่นดีกว่าเมื่อคุณทำงานของราชการคือคุณเข้าใจไหมทำงานข้าราชการคุณเป็นเจ้าหน้าที่ของทางสถานทูตคุณก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน เพราะว่าที่ต่างประเทศเขาให้เกียรติซึ่งกันนะคุณจะเป็นคนใช้จะเป็นเมียฝรั่งที่มีพูดจาไม่รู้เรื่องคุณก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับนี่คือจุดเด่นของต่างประเทศว่าไม่มีใครสูงกว่ากันจะเป็นนายกรัฐมนตรีจะเป็นอะไรต่างๆเขาให้เกียรติซึ่งกันและกันอันนี้จุดนี้คนที่ทำงานทางสถานทูตรับรู้รับทราบด้วยนะครับก็มาเล่าสู่ฟังประมาณนี้เช่นเอกสารต่างๆนะครับเราก็ ผมแนะนำว่าให้เขียนจดหมายไปให้นะครับหรือไปที่นั่นบอกขอคืนด้วยนะคะเพราะว่าตามกฎหมายข้อนี้ข้อนี้คือนี้คุณก็เอาข้อกฎหมายเนี่ยไปให้เขาดูว่าเราต้องคืนถ้าทางสถานทูตบอกไม่คืนให้เขาก็ถามว่าเพราะอะไร มีข้อกฎหมายข้อไหน ถามเขา นะครับแต่ถ้าพูดไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรก็เขียนจดหมายเอาร้องเรียนไปร้องเรียนไปหาเขาก็ได้อันนี้ก็คือปัญหาคนไทยบางคนที่มาหาผมบอกคุณชัยส่งเอกสารไปแล้วเขาบอกต้องใช้ใบจริง ต้องไปที่นั่นเลยจำเป็นไหมต่างๆนานาคือ มันก็ต้องใช้เงินทุกอย่างนะครับผมเข้าใจนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้นะคนที่อยู่ทางสถานทูตนะก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเพราะว่าคุณก็เป็นคนไทยและคนที่ทำงานที่ทางสถานทูตจะเป็นฝรั่งเนี่ยก็ให้เกียรติคนไทยเพราะว่าคุณอยู่แผ่นดินไทยอยู่นะครับไม่อยู่ที่ประเทศของคุณเนาะก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ใช่คนไทยมาปุ๊บคุณมาดูถูกคนแคร์คนไทยแต่คุณไปทำมาหาเงินไปกินข้าราชการของประเทศคุณแล้วก็ มาดูถูกคนไทยนะ ไม่ดีนะครับเนาะไม่ดีก็ฝากแล้วกันไม่งั้นก็คุณก็ถ่ายวิดีโอประจานไปเลยไม่สนใจพอประจานปุ๊บมันก็รู้แล้วเป็นไงบ้างจริงๆผมคิดอย่างนี้นะ พอมาทำงานที่ประเทศไทยก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันดีกว่านะครับเนาะประมาณนี้เข้าใจว่าเมียฝรั่งบางคนพูดไม่รู้เรื่อง นะฮะแต่คุณไปทำงานจุดนั้นคุณตัดสินแล้วว่าคุณทำกับจุดนั้นเมียฝรั่งบางคนคุยไม่รู้เรื่องคุณก็จะอธิบายเขาเข้าใจเพราะคุณเป็นคนของอะไรนะ ข
ของประชาชน
องประชาชนคุณต้องรับให้ได้ถ้าคุณรับไม่ได้ผมคิดว่าคุณลาออกไปทำร้านข้าวแกงไปขายส้มตำไปดีกว่านะครับผมแต่ดูคือต้องเข้าใจบางคนอ่ะไปน่ะก็ไม่รู้เรื่องผมเข้าใจในงานนี้ผมเข้าใจนะ
ค่ะ
ว่าเข้าไปบางคนก็พูดไม่รู้เรื่องอย่างงู้นอย่างนี้แต่คุณต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันประมาณนั้นเพราะว่า สถานทูตของต่างประเทศเขาให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับผมและคุณทำงานของต่างประเทศด้วยนะครับเพราะฉะนั้นกฎนี้คุณต้องเข้าใจจะเป็นคนใช้นะคนถูพื้นคนเก็บขยะอะไรคุณต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันประมาณนี้กันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเขียนเข้าไปข้างในด้วย นะครับเขียนข้อมูลต่างๆเข้าไปข้างในด้วยนะครับประมาณนี้กันครับผม
ค่ะ
เนาะมีอะไรเขียนมาบ้างครับ FC
โอเค
มาครับผม
ขออ่านสักครู่นะคะ
ครับ
คุณละไมค่ะสวัสดีค่ะคุณชัยและทีมงาน
สวัสดีครับผม
คุณพันนีค่ะสวัสดีค่ะคุณชัยและทีมงาน
ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณละไมเอกสารของอันนี้ถามความคืบหน้าค่ะแต่ถ้าถามความคืบหน้าก็สามารถติดต่อเข้าไปในไลน์ของเราได้เลย
ของบริษัทครับผมเนาะคุณละไมนะ
ใช่ค่ะก็จะมีทีมงานที่ดูแลคอยตอบอยู่ค่ะ
อาจจะตอบให้นะครับผมครับ
ค่ะแล้วก็ คุณ สวัสดีครับคุณชัย
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณชัยและทีมงานทุกคน ค่ะคุณชัยให้ความรู้ดีมากๆค่ะ
ครับสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับคือสิ่งไหนที่เรา
ประมาณนี้
นะสิ่งไหนที่เราให้ความรู้ได้เราก็ให้ไปนะครับแล้วก็เรา ทุกอย่างที่เราทำมาเพื่อให้ความรู้คนไทยบางครั้งไปทางสถานทูตเฮ้ยกูจะโดนด่าหรือเปล่าวะ ใช่ไหม
ค่ะ
กูจะโดนด่าสมัยก่อน20 ปีแล้วโอ้โห ว่าไงนู่นอย่างงี้เพราะอะไรผมเคยโดนมานะ <laughs> ผมเคยเดินสมัยนี้มือถือเรียบร้อยเลยเล็ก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 ประจานเลยนะครับระวังนิดนึงนะระวังนิดนึงนะ
โซเชียลค่ะ
โซเชียลมาแรงนะครับผมเนาะเพราะฉะนั้นคุณมาให้ปา เกี่ยวงานนี้คุณเป็นคนประชาชนนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่คุณคืออะไรไม่ใช่หน้าที่คุณเป็นใหญ่กว่าคนอื่นถ้าคุณอยากคิดว่าใหญ่คนอื่นคุณก็ไปลาออกจากบริษัทนี้จากทางสถานทูตแล้วคุณไปทำค้าข้าแกงขายส้มตำของคุณได้ดีกว่านะครับ เนาะผมคิดว่าในจุดนี้เดี๋ยวเราเอาข้อมูลนี้นะใส่เข้าไปข้างในเพื่อคนไทยจะได้มีความรู้นะครับผมแล้วไปถ้าไปทางสถานทูตนะครับก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันเราก็เหมือนกันคนไทยก็ต้องพูดจากับเขาดีๆ นะฮะ ให้เกียรติเขาด้วยนะเราคือคนไทยที่จะไปให้เอกสารเขาก็คุยกับเขาดีๆไอ้คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ต้องคุยดีๆกับเราเหมือนกัน นะครับอยู่ดูอยู่ที่เยอรมันค่านะครับผมเนาะ โอ้นะครับขอบคุณมากเลยแล้วก็ต่างๆนานาต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ใช่ว่ามาปุ๊บนะครับบอกอะไรเป็นยังไงคือนิสัยอย่างนี้ไม่สมควรที่ทำงานสถานทูต นะครับผมไม่ได้แคร์คุณหรอกว่าคุณทำงานอะไรนะแต่ผมแคร์ว่าเมื่อคุณทำงานทางสถานทูตของรัฐบาลของต่างประเทศอ่ะคุณเป็นคนของประชาชนคนอื่นเขาเสียภาษีคุณต้องทำตามกฎกติกาก็คือว่าเขาจะมีเงินรายได้ไม่มีรายได้เขาจะขอเงินยื่นเงินไม่เงินมเกี่ยวกับใบมรณบัตรต่างๆยื่นให้ก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันดีกว่าไม่ใช่ว่าคุณมาทำนี่นั่นจะเป็นนายคนอื่นผมนี่แนะนำว่าถ้าคุณคิดอย่างนี้ไม่ดีสำหรับการทำงานนะครับ นะไม่ดีสำหรับการทำงานเลยมันไม่ดีสำหรับประเทศของเขาด้วยล่ะสถานทูตของเขาด้วยล่ะเอาจริงๆนะคุณไปทำงานสถานทูตของเช่นเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์แล้วคุณปากมาป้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 าไปด่าคนไทยเนี่ยนะครับผมนะฮะ นะพอไปด่าคนไทยเนี่ยแล้วคุณเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยไปด่าทำไม เมื่อคุณไปทำงานให้ทางสถานทูตของต่างประเทศแล้วคุณไปด่าคนไทยแต่คุณทำมาหากินกับคนไทยคนไทยมาทางสถานทูตขอวีซ่าแล้วก็ต้องจ่ายภาษีไหมจ่ายค่าทำวีซ่าจ่ายเท่ากับรัฐบาลของคุณทางสถานทูตก็ได้เงินจากทางคนไทยอีกต่างหากเพราะฉะนั้นนะครับผมอย่าลืมตัวเองว่าคุณเป็นคนไทย นะครับแล้วไอ้คนที่ไปก็เหมือนกันนะครับผมก็ให้เกียรติซึ่งกันและกันกับเจ้าหน้าที่ด้วยไม่ใช่ฉันมาที่นี่ฉันใหญ่กว่าฉันเป็นเมียฝรั่งไม่ใช่ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ประมาณนี้นะครับใช่ครับเจ้าหน้าที่บางคนก็พูดแบบว่ามาดูไม่เพราะประชาชนเลยก็แจ้งได้ครับเราคุณละไมนะละไมก็สามารถแจ้งได้ว่าพูดจาไม่เพราะไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันสามารถแจ้งทางหน่วยราชการหรือทางหน่วยงานใหญ่ได้นะครับเนาะอันนี้เราสามารถทำได้เพราะว่าเราเข้าไปข้างในนะครับเราไปขอวีซ่าอะไรต่างๆถ้ามาโกนใส่เราด่ามุมกาไก่ก็สามารถที่จะแจ้งเขาได้ว่าทำงานไม่ดีหรือไม่ให้เกียรติซึ่งกันและกันอันนี้ที่ต่างประเทศนะเขาจะกฎนี้หนักมากนะครับผมไม่ใช่ว่าไปปุ๊บคุณต้องกราบไหว้ไม่มีนะครับผมไม่ต้องทำ
มีกล่องให้แสดงความคิดเห็นส่วนมาก
มีกล่องให้ความคิดเห็นก็กล่องก็เขียนชื่อนามสกุลเข้าไปเลยถ้าไม่สะใจก็เขียนทางอีเมลนะให้เจ้าหน้าที่ถ่ายรูปเขาด้วยนะครับถ่ายรูปรู้แล้วรู้ไม่รู้ผมไม่รู้อ่ะก็คือทำยังไงนะให้ทางหน่วยข้าราชการรับทราบหรือเขียนจดหมายมาหรือชื่อนามสกุลว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนไทยไม่รับบริการ ไม่ดีก็ว่ากันไป นะครับคุณไม่ได้ขอข้าวเขากินนะครับเนาะคุณไม่ขอข้าวเขากินคุณไปทางสถานทูตไปขอวีซ่าคุณไปที่นั่นนะครับคุณจะทำอะไรสักอย่างคุณก็ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเขานี่คือการทำงานเพราะทางสถานทูตได้ค่าธรรมเนียมคือค่าทำงานเพราะฉะนั้นเขาจะบริการให้คุณดี โอเคไหมครับประมาณนี้ในการสำหรับ FC ท่านที่เข้ามา มาดูกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็เป็นความรู้ด้วยกันนะครับผมประมาณนี้มีอะไรไหม ไม่มีเนาะ
ไม่มีแล้ว
คิดยังไงบีออม เรื่องนี้
ก็ คิดว่าก็จะน่าจะมีอีกลูกค้าหลายๆคนที่ยังไม่ทราบในส่วนของเรื่องเอกสาร ที่ต้องยื่น
เพราะลูกค้าให้เป็นตัวจริงหมดเลย
ใช่ค่ะมันก็จะเสียสิทธิ์ของเราบางครั้งก็คือเราจะต้องมา เหมือนเราจะต้องมาทำเรื่องขอตัวจริงใหม่เสียเงินใหม่
ให้สมมติว่าให้ใบมรณบัตรไปแล้วแปลด้วยแปลก็ต้องจ่ายใบมรณบัตรก็ให้ไปแล้วนะครับผม
ใช่ ใช่ ค่ะ
แล้วสมมติท้ายทางสถานทูตเก็บไปเลยอ่ะ
ใช่
แล้วจะมาขอใหม่เสียเวลาอีก มันใช่ไหมอ่ะ มันมีกฎหมายข้อไหนคือถามเขาว่าถามหน่อยครับมีกฎหมายข้อไหนคะที่ต้องเก็บไว้ที่นั่นถามหน่อยข้อกฎหมายข้อไหน เอาข้อมูลมาข้อไหน เพราะไม่งั้นคุณก็เสียสิทธิ์คุณก็ไปขอเอกสารใหม่แปลใหม่ทุกอย่างจ่ายเงินใหม่อีกครั้งหนึ่งมันไม่ใช่อ่ะ นะครับผมมันไม่ใช่นะครับผมประมาณนี้ครับโอเคขอบคุณมากครับที่รับชมฟังภาษาเหนือมาครับผม
ค่ะ ก็ฝาก FC ทุกคนทุกท่านนะคะติดตามเพจคุณชัยเพราะว่ามีความรู้ทุกวันเลยความรู้ใหม่ๆค่ะตีจะแจ้งให้ FC ทราบค่ะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม